ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเทียบค่าพลังซาร่านะ ตัวล่าสุดจะเป็นตัวนี้นะครับผม ตัวปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมมันมีบอกอยู่นะ ข้างหลังมีบอกอยู่นะ อันนี้ปี ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ อันนี้ปี ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม แต่ ยี่สิบสี่ เนี่ยก็มีเวอร์ชันเดียวแหละ มีเวอร์ชันเดียวนะครับผม โอเค ซาร่าบอกเลยว่ามีโคตรเยอะนะครับผม โคตรเยอะนะฮะ อ่า เอาตามสไตล์ก่อนแล้วกันนะ เอาตามสไตล์ก่อนแล้วกัน ซาร่าส่วนใหญ่เนี่ย น่าจะเป็นปีกนะ ซาร่าส่วนใหญ่น่าจะเป็นปีกนะครับผม น่าจะเป็นปีก อันนี้เป็น goal poacher นะครับผม นะ goal poacher เดี๋ยวดูก่อน อันนี้เป็น goal poacher อันนี้ล่ะ นะ อันนี้เป็น ไหนล่ะ ไม่มาเหรอ ไม่มาเหรอ ปีก โอเค อันนี้ปีก อ่า อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ อันนี้เป็นอะไร นะ อันนี้เป็น roaming flank ก็มีว่ะ นะครับผม ยูฟ่าเหรอ ยูฟ่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันนะครับผม อันนี้ roaming flank นะ นะ อันนี้ก็ roaming flank โอเค มีสามสไตล์ให้เลือกเล่นนะ นะ อันนี้ก็ roaming flank มีสามสไตล์ให้เลือกเล่นนะครับผมสำหรับ โมฮัมเหม็ดซาร่านะฮะ อันนี้ก็ roaming flank โอเค อันนี้ก็ roaming flank เออ ส่วนใหญ่เป็น roaming flank นะสำหรับซาร่า ส่วนใหญ่เป็น roaming flank โอเค โอเค แล้วก็มี standard Showtime ขอไม่เทียบนะครับผม โอเค เอา เอ่อ เอา goal poacher ก่อนละกันนะครับผม เอา goal poacher ก่อนละกัน เพราะว่ามันก็มีสองเวอร์ชันเนี่ยนะ นะ ถ้าเป็นกองหน้าเนี่ย ถ้าคนที่ชอบจับยืนกองหน้าเนี่ย สองเวอร์ชันนี้ คิดว่าเวอร์ชันไหน ดีกว่ากัน โอ้โห บวกสาม ลบสาม ลบสาม บวกสามได้หนึ่ง เกมรับขอตัดออกแล้วกันนะ มันไม่ได้มีผลอะไรนะครับผม ถ้าดูตามตำแหน่งจริงๆอะนะ อันนี้ได้อย่างเสียอย่างนะครับผม ได้เกมรุก ได้จบสกอร์ อันนี้ได้อย่างเสียอย่างสำหรับกองหน้า จำเป็นทั้งคู่นะ จำเป็นทั้งสอง stat เลยก็คือหาช่องกับยิงจำเป็นทั้งคู่นะครับผม อันนี้อยู่ที่คนที่เลือกใช้ ส่วนตัวผมจะเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าอะไร เกมรุกมันก็ถือว่าอยู่ในขั้นที่โอเคนะครับผม แล้วก็จบสกอร์ขึ้น เก้าสิบ เก้าสิบ บวกๆก็ถือว่าโอเค แต่ตัวนี้เนี่ยเกมรุกดีมาก แต่จบสกอร์อาจจะยังไม่ถึง เก้าสิบ แต่ boost แล้วถึงนะ boost แล้วถึงนะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าถ้ามาทรงนี้เนี่ย อันนี้ก็หาช่องดีดีกว่าตัวนี้ อันนี้ก็ยิงคมกว่าตัวนี้ อืม ก็อยู่ที่คนที่เลือกใช้ แต่ส่วนตัวผมว่า ส่วนตัวนะ ส่วนตัวผมเลือกตัวนี้นะครับผม คนอื่นอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะ ดูอันอื่น speed ต้นกับ balance speed ต้นกับ balance speed ต้นกับ balance ผมเลือก balance ว่ะ เฮ้ย เออว่ะ เป็นสองเวอร์ชันที่ ตัวไหนก็ได้อะเอาง่ายๆนะ สองเวอร์ชันนี้ตัวไหนก็ได้สำหรับยืนหน้าเป้านะ สองเวอร์ชันนี้ตัวไหนก็ได้จริงๆ ไม่ต่างกันนะโอ้โหได้ balance โอเคตัวไหนก็ได้นะครับผม สองเวอร์ชันนี้สไตล์กองหน้าตัวไหนก็ได้นะครับผมมา ถ้าเป็นสไตล์ปีกล่ะ ถ้าเป็นปีกก็จะเป็นตัวล่าสุดกับตัวเก่านะครับผม ตัวล่าสุดกับตัวเก่านะแต่โกแต่ goal poacher เนี่ยหน้าเป้าเนี่ยใครก็ได้จริงๆนะครับผม ตัวล่าสุดกับตัวเก่า เก้าห้า เหมือนกัน เป็นปีกนะ ปีกจะทำประตูนะดูความเร็วก่อน ความเร็วได้ตัวนี้ได้ speed ต้นได้เกมรุก ได้เลี้ยงบอลได้จบสกอร์ ยากเลยว่ะ ยากกว่าตัวนี้จบสกอร์ดีมากเลยอ่ะเหมือนจะคมสุดด้วยนะผมว่านะเก้าสี่เหมือนจะคมสุดแล้วเนี่ย นะ speed ต้นพลังการยิง stamina แต่เสียครองบอลเสียจ่ายบอล โอ้โห โอ้โห ความเร็วผมเลือกตัวตัวใหม่ว่ะเอาจริงนะ ดูจากตรงนี้ผมผมว่าตัวตัวใหม่โอเคว่ะตรงที่ว่าอ่ะยิงยิงยิงคมกว่าเยอะหาช่องดีกว่าเยอะแต่ตอนนี้ก็จะได้เลี้ยงบอลนะครับผมได้เลี้ยงบอลได้ส่งบอลนะครับผมแต่ส่วนตัว เอาตัวใหม่ว่ะนะครับผมตัวล่าสุดว่ะสำหรับสไตล์ปีกนะเดี๋ยวไปดู roaming flank นะครับผม หา roaming flank ที่ดีที่สุดก่อนนะ หา roaming flank ที่ดีที่สุดก่อนสำหรับมูฮัมหมัดซาลาห์นะครับโอเค ยูฟ่าเหรอ ยูฟ่าไม่ใช่เวอร์ชันนี้ นะครับผม โอเคมา อ่าซาร่านะครับผม Club Selection กับตัว เก้าสิบเจ็ด ตัวนี้มาเป็นตัวแรกๆเลยนะ ทุกวันนี้ก็ต้องต่อสัญญาเล่นกันแล้วถ้าใครจะเล่นนะนะนะครับผมโอเค โอเค ก็ สองเวอร์ชันนี้ Roaming Flank ได้เกมรุกได้จบสกอร์ ตัวนี้ได้ได้ speed ได้ speed ต้น ได้ speed นะแต่ overall เก้าสิบเจ็ด เหมือนกันนะ นะครับผมคิดว่าเวอร์ชันไหน คิดว่าเวอร์ชันไหนสำหรับซาร่า สองเวอร์ชันนี้ speed โอ้โหมันพอๆกันเลยอะนะครับผมมันพอๆกันเลยอะ อยู่ที่คนจะเลือกใช้จริงๆนะ speed เหรอ อืมถ้าผมจะเลือกใช้นะ ผมจะไปทางความเร็ว นะครับผมผมจะไปทางความเร็ว นะสำหรับสไตล์เนี้ยนะ roaming flank แต่จบสกอร์ก็น่าสน อืม ก็ไม่แน่นะ อาจจะเลือกตัวนี้ว่ะจริงดูไปดูมา จบสกอร์หาช่องมันก็โอเคนะ นะความเร็วก็ ก็สำคัญ เอาตัวนี้เป็นหลักไปก่อนแล้วกันนะครับผม มา ตัว League Selection ซาร่าเป็นตัวเทียบยากนะ คือทุกตัวคล้ายๆกัน ต่างกันนิดหน่อย เนี่ยดูดิ ได้ความเร็วแต่เสียเกมรุกอ่ะ มันมันต่างกันนิดหน่อยเองอ่ะ นะครับผม อาร์ ดับเบิลยู เอฟ Roaming Flank ต่างกันนิดหน่อยนะ โอ้เทียบยาก ซาร่า ซาร่าเป็นตัวที่เทียบยาก ถึงมันจะไม่ได้ต่างกันเยอะแต่มันเลือกยากเอาจริงนะ มันมันเลือกใช้ยากนะ มันก็มันก็มีได้มีเสียคนละแบบนะ speed จบสกอร์เห็นไหมเนี่ยถ้าระหว่างสองเวอร์ชันเนี้ยจะเลือกใช้ตัวไหนระหว่างจบสกอร์กับกับ speed ต้นนะจบสกอร์กับ speed ต้นจะเลือกใช้ตัวไหนสำคัญทั้งคู่นะครับผมสำคัญทั้งคู่ จบสกอร์กับ speed ต้น เลือกยากนะง่ายคือ เก้าสิบเจ็ด น่าใช้หมดเลย เก้าสิบเจ็ด น่าใช้หมดเล็บตัว Roaming Flank คือ เก้าสิบเจ็ด ทุกตัวจริงๆนะครับผม เก้าสิบเจ็ด ทุกตัวนะโอเค ฉะนั้น เก้าสิบเจ็ด น่าใช้หมดนะฮะ เก้าสิบเจ็ด น่าใช้หมดสำหรับซาร่านะที่ผ่านมาที่เทียบมานะเราเทียบยูฟ่าดินะมันน่าใช้หมดเลยว่ะ คือมันตัวไหนก็ได้มันอยู่ที่คนที่เลือกใช้จะว่าตัวนั้นดีกว่าตัวนี้ดีกว่าไม่มันมันพูดไม่ได้ว่ะ เพราะว่ามันก็ใกล้เคียงกันมากนะครับผมมันไม่เหมือนไอ้เป้อย่างเงี้ยที่แบบตัวทีมชาติบอลโลกที่แบบโอ้โหค่าพลังโดดแบบ คือคือนั่นคือยอม ตัวยูฟ่าครับผม ได้ครองบอลเสียจบสกอร์ ได้ความเร็ว อืมเสีย balance เสีย stamina เห็นไหมคือมันมันยากนะเอาจริง ได้อย่างเสียอย่างนะ ได้อย่างเสียอย่าง อืมได้จบสกอร์แต่เสียความเร็วนะแต่ได้ balance อะไรเงี้ยอืมมันก็เทียบยากนะครับผมเก้าเจ็ดคือคือน่าเล่นหมดเลยนะครับผมสำหรับซาร่านะเก้าเจ็ดน่าเล่นหมดเลย ดีคนละแบบนะครับผม ดีคนละแบบมันไม่ได้ต่างกันแบบ คือมันได้อย่างเสียอย่างนะฮะ โอเค ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เหรอ โอ้โห ได้เกมรุกได้ครองบอล เสียจบสกอร์ เสียความเร็วได้ speed ต้น โอเค เสมอเจ้า อืม ถ้าเป็นเวอร์ชันเนี้ย ให้ตัวนี้ดีกว่านะครับผม ให้ตัวนี้ดีกว่า ตรงที่ว่าครองบอลกับกับหาช่องโอเค แต่จ่ายบอลก็อาจจะไม่ได้เน้นเท่าไหร่เป็นสีส้มด้วยไง แต่ตัวนี้ก็ได้จบสกอร์นะ นะ แล้วก็ตัวนี้มาได้ มาได้อ่า balance เยอะนะครับผมเวอร์ชันนี้ โอเค นะเริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะแต่ตัวเก้าเจ็ดส่วนใหญ่มันก็ไม่ได้อันนี้กันมากเนี่ยถ้าเป็นสองเวอร์ชันเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยเทียบง่าย อันนี้บวกสองบวกสองอันนี้บวกสามแต่ถ้าดูค่าพลังที่จำเป็น speed ก็จำเป็น แต่ก็มาแทนด้วย balance ที่บวกสามแล้วมาเพิ่มเติมคือได้สองสั้นเปิดบอลแถม ตัวนี้โอเคกว่านะนะครับผม โอเค รู้สึกตัวนี้จะโอเคที่สุดนะ ถ้าเทียบกับตัวนี้ล่ะ ที่เป็น roaming flank สำหรับซาร่านะโห ชัดเจนแล้ว ตัวนี้โอเคนะ นะแต่ตัวอื่นก็ถือว่าน่าเล่นหมดเลยซาร่าแต่ตัวเก้าเจ็ดเวอร์ชันเนี้ยมันมันเด่นกว่าเพื่อนนะครับผมมันเด่นกว่าเพื่อน นะฮะ ตัวนี้ล่ะ ถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ นะ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอืมได้เกมได้เกมรุก ได้จบสกอร์ด้วย ความเร็วบอกความเร็วตัวนี้ดีว่ะแต่ก็อือ อืมแต่ยังให้ตัวนี้อยู่นะแต่สูสีกันมากสองเวอร์ชันนี้ นะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับซาร่านะ นะฮะ สำหรับซาร่า แน่ นะครับผม ตัวล่าสุดเนี่ย ผมว่า น่าจะมีทีเด็ดตรงตรงจบสกอร์ที่ดีที่สุดผมว่านะ ทีเด็ดน่าจะเป็นจบสกอร์ที่ดีที่สุด มูฮัมหมัดซาร่านะครับผมมา มาหา stat ที่ดีที่สุดก่อน นะหา stat ที่ดีที่สุดก่อน นะวันนี้เน็ตช้าว่ะ อ่าตัวนี้เอาออกเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เวลตัน เดี๋ยว Showtime Showtime คือตัวนี้เอาออก อันนี้อะไรวะแปดเจ็ด เอาออกนะครับผม standard เอาออกแล้วกัน มันก็จะเหลือประมาณนี้ ตัวล่าสุดคือเวอร์ชัน เวอร์ชันไหนวะ เชี่ยแล้วไง ไม่ใช่ผมเอาออกแล้วเหรอ ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมเอาออกไปเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้เหรอว่าล่าสุด ใช่ไหม อาร์ ดับเบิลยู เอฟ ใช่เหรอวะ ไม่ใช่ดิ ตัวล่าสุด ฟีเจอร์เขียวไม่ใช่เหรอ ตัวล่าสุดฟีเจอร์เขียวไม่ใช่เหรอ ตัวล่าสุด ตัวล่าสุด หาตัวล่าสุดก่อน หาตัวล่าสุด ตัวล่าสุดตัวไหนวะ ตัวล่าสุดคือตัวไหนเป็นเป็นปีกอะ เป็นปีกอะ เฮ้ยมันไม่มาด้วยอะดิ ตัวล่าสุดมันไม่มาด้วยครับผม นะ ตัวล่าสุดมันไม่มาด้วยอะดิ อ่า เออว่ะ ตัวล่าสุดมันไม่มาด้วยว่ะ ซาร่า นี่คือตัวล่าสุด นะครับผม ทำไมไม่ไปกับเขาแล้ว นะ ไม่ไปกับเขาแล้ว จะเทียบยังไงไม่มาโอ้มาแล้วมาแล้วโอเค มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวตัดเอาก่อน อันนี้ตัด เดี๋ยวนะ ตัดโมซัวอีกแล้วเวลตันก่อนแล้วกัน นะครับผมทำเวลตันก่อนแล้วกันอันนี้ตัด ก็เปลี่ยนเป็นตัว Showtime นะครับผมอันนี้ตัด มันก็จะเหลือประมาณนี้แหละ นะ อันนี้เก้าเจ็ดนี่เป็นยูฟ่าซ้ำ นะครับผมโอ้โหเทียบซาร่าใช้เวลานานนะ มันหลายเวอร์ชันแล้วก็ มันก็มันก็มันก็น่าเทียบนะมันค่าพลังที่แบบ โดดเด่นหลายอย่างอะนะนี่คือตัวล่าสุดนะครับผมมา ตัวล่าสุดมีตัวไหนหาช่องเนี่ยได้เป็นตัวเก่า เอาง่ายเลยนะ ล่าสุดเนี่ยได้จบสกอร์เน้นๆเลย เก้าสี่ ดีกว่าเพื่อน นะ จบสกอร์ เก้าสี่ ดีกว่าเพื่อนเน้นๆเลย แล้วก็ speed ต้นดีกว่าเพื่อนนะครับผมพลังการยิงยิงดีกว่าเพื่อนด้วย นะ stamina ก็เยอะกว่าเพื่อนโอเคจบ นะตัวซาร่าเวอร์ชันนี้ยิงคมสุดจบเลยนะครับผมยิงคมสุด นะแล้วก็ speed ต้นดีสุดนะครับโอเคประมาณนี้ละกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.